อย่าทำอะไรไม่เป็นระเบียบสิ การเป็นคนแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรักษาสัญญา อยากให้ฉันไม่ทำอะไรไม่เป็นระเบียบ ได้ แต่คุณต้องรักษาข้อตกลงพนัน ขอไม่เรียกได้ไหม ฉันให้เงินคุณ ฉันมีเงินมากมาย นาฬิกานี้ก็ให้คุณ นาฬิกานี้ ใครจะสนใจเงินที่เหม็นของคุณ ฉันให้คุณแค่3 วินาที เซียวเทียนคุณปู่ ฉันผิด นี่ก็พอใช้ได้ ถือว่าคุณผ่าน ดี เดี๋ยวก่อน วันนี้คำนวณบัญชีเสร็จแล้ว แต่บัญชีเมื่อวานล่ะอะอีอี คุณพูด เราจะปล่อยเขาไหม งั้นเขาต้องรับประกันในอนาคต จะไม่รบกวนฉันอีก พูด ในอนาคตยัง กล้ารบกวนอีอีไหม ไม่กล้าแล้ว ตอนนี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีอีชื่ออะไร ฉันไม่รู้แล้ว น่ารักจริงๆ ไปให้พ้น ได้เลย เหล่าชีคุณมาแล้ว ข้อเสนอของฉันเมื่อวาน คุณคิดอย่างไรบ้าง โอ้โห พ่อของฉันจะสนิทกับครูเฉียว ขนาดนี้เลย คุณทำอะไรอยู่ ไม่มีอะไร จริงๆแล้วมันคือข้อเสนออะไร นี่ทำให้ฉันตอบยังไงดี คุณบอกว่าคุณเป็นผู้ชายตัวใหญ่ ยังต้องเลี้ยงลูกชายอีก ข้างๆก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนดูแล แบบนี้ มันไม่ดีเลย เทียนสู่ ครูเฉียว อยากเป็นแม่เลี้ยงของฉัน ถ้าไม่ตอบอีก ฉันก็จะถือว่าคุณยอมรับแล้ว ไม่คิดเลยว่าครูเฉียว จะดูเย็นชาและหยิ่งโสขนาดนี้ ลับหลัง กลับมีความร้อนแรงขนาดนี้ ยังอายอีก พวกเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ไม่ถึงขนาดนั้น ครูเฉียว คุณอย่าทำแบบนี้ จริงๆแล้ว ฉัน คุณเป็นอะไร วันนี้เหล่าชีดูแปลก
怎么怪怪的？
ๆ ครูเฉียว จริงๆแล้ว ในใจของฉัน เขายังมีเด็กอยู่ในใจ
哦，
ฉันเข้าใจแล้ว
原来老齐
ที่แท้เหล่าชีคุณ
好这一口，
ชอบแบบนี้จริงๆ ก็ได้
行吧。
หมายความว่าอะไร เป็นยังไงบ้าง สวยไหม ครูเฉียว คุณมีเสื้อผ้าแบบนี้ได้ยังไง นี่คือโรงเรียน ชุดแสดงในวันเฉลิมฉลองโรงเรียน ถุงเท้าดูเหมือนจะสั้นไปหน่อย สั้นไหม เป็นยังไงบ้าง สั้นไหม ทนไม่ไหวแล้ว หรือไม่ก็บอกความจริงกับเธอดีไหม ครูเฉียว จริงๆแล้วฉัน ครูเฉียว จริงๆแล้วฉัน เธอไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น มาบอกฉัน เธอเต้นเร็วมากเลย เราอย่าทำแบบนี้เลย เธอกำลังเล่นกับฉันอยู่ใช่ไหม ต้องการให้ฉันหลงไหลแล้วปล่อยใช่ไหม พวกคุณทำอะไรกันอยู่ เซียวเทียน เธอ มาทำไม ครูเฉียว ฉันมา มีเรื่องจะหากับเขานิดหน่อย มานี่ เซียวเทียน เจ้าหนูตัวเหม็น สิ่งที่ฉันพูดกับเธอ เธอถือว่ามันเป็นเสียงลมไปแล้วใช่ไหม พ่อ นี่จะโทษฉันได้ไหม ใครให้ครูเฉียวเข้ามาแล้ว งั้นเธอก็อยู่ห่างๆจากเธอไว้ ได้ยินไหม รู้แล้วพ่อ ตอนเลิกเรียน อีอีนัดฉันไปดูหนัง เธอถึงตอนนั้น อย่าให้ฉันพลาดนะ จะเลื่อนแล้วไม่ไปได้ไหม นั้นไม่ได้ อีอีรอคอยเรื่องนี้ มานานแล้ว ฉันไม่สามารถทำให้เธอผิดหวังได้ พวกคุณตอนนี้เป็นนักเรียน การเรียนสำคัญที่สุด ดูหนังเรื่องไหน ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะไป หาครูเฉียวแล้ว ดีเลยเจ้าหนู ตอนนี้เรียนรู้กันหมดแล้ว ขู่พ่อเธอแล้วใช่ไหม ได้ ไปก็ไม่ได้เหรอ จริงๆ สี่ปัจจัยในการเล่นกีฬา จับไม้ ท่าทางยืน ตีลูก เข้าหมาย อ่ะ 5พ่อบุญธรรมเก่งมากเลย พ่อ ช่วยฉันระบายหน่อยนะ ฉันเกือบโดนตีแล้ว หูแย่ทำไมคุณถึงบาดเจ็บด้วย เป็นแบบนี้แหละ คุณชายล่ะ ให้ฉันไปสั่งสอนนักเรียนคนหนึ่ง งั้นฉันก็พาไป พวกพี่น้องก็ไปกันแล้ว ไม่คิดเลยนะ เด็กคนนั้น เขามีฝีมือดีมาก แม้แต่ฉันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา คุณพูดแบบนี้ พ่อ เซียวเทียน เขาเกินไปแล้ว เขาให้ฉันเรียกเขาว่าปู่ งั้นคุณไม่กลายเป็นเขา ลูกชายแล้วเหรอ เขาไม่เคยใส่ใจ ครอบครัวลี่ของเราเลย รังแกนักเรียนคนหนึ่ง กล้าหาญขนาดนี้ น่าสนใจ แบบนี้แหละ ฉันให้สี่นักรบ เม หลาน จู จู ไปพบเขาเอง ดี นี่กี่โมงแล้ว ตกลงกันว่าจะเจอกันที่นี่ ไม่ดี อีอีมีอันตราย อีอี เซียวเทียน ลี่เทียนซิง เป็นคุณที่ทำเรื่องนี้จริงๆ เซียวเทียน มาที่นี่เร็วจริงๆ ดูเหมือนว่าคุณใส่ใจมาก หลินอี้อี้น่า ลี่เทียนซิง ปล่อยเธอไปเถอะ ลี่เทียนซิง เธอกล้าลักพาตัวฉันได้ยังไง คุณพ่อของฉันจะไม่ปล่อยเธอไป ฉันกลัวจัง แต่กรุณาเข้าใจให้ชัดเจน ตอนนี้ตระกูลหลินของเธอคือ อูฐที่ผอมตาย ส่วนตระกูลลี่ของฉันอยู่ที่เมืองหยุน กลับเป็นที่รุ่งเรือง ก่อนที่ฉันจะลงมือ ฉันขอแนะนำให้เธอปล่อยคนไปเถอะ มิฉะนั้น ฉันจะทำให้เธอเสียใจ ที่มาอยู่ในโลกนี้ ยังกล้าข่มขู่ฉันอีก ฉันรู้ว่าเธอเก่งมาก แต่การเก่งก็ไม่มีประโยชน์อะไร อีอี ฉันบอกเธอ ตอนนี้หลินอีอีอยู่ในมือของฉัน ฉันขอแนะนำเธอ อย่าทำอะไรที่รีบร้อน ให้ฉันทำอะไร ถึงจะยอมปล่อยอีอี ง่ายมาก วันนี้ให้ฉันเล่นอย่างสนุกสนาน เป็นยังไงบ้าง ไม่ยากใช่ไหม ดีเลย ฉันจะเล่นกับเธอ ดี ลูกน้องของพ่อฉัน มีเมหลานจูและกุหลาบสี่นักรบที่เก่ง พวกเธอไม่เพียงแต่เก่งในศิลปะการต่อสู้ และยังเก่งในการพนันด้วย แบบนี้ เธอจะพนันกับพวกเธอสักกี่รอบ ถ้าคุณชนะ ฉันก็จะปล่อยอี้อี้ไป ถ้าคุณแพ้ คุณก็จะต้องอยู่ในความดูแลของฉัน เซียวเทียน อย่าไปหลงกลพวกเขา ดี ฉันสัญญากับคุณ ใครจะเป็นคนเริ่มก่อน ฉันจะไปเอง ฉันจะไปเอง วิธีเล่นเป็นยังไง เรามาเล่นลูกเต๋ากันเถอะ แข่งขันกันที่แต้ม นี่คือต้องมาลุ้นโชคกับฉันนะ ที่จะตัดสินผลแพ้ชนะของพนัน ไม่ใช่แค่โชคอย่างเดียว
仅仅只是运气。
เพิ่มเดิมพันหน่อยสิ ถ้าคุณแพ้ แพ้ให้ฉันหนึ่งแต้ม ฉันจะเอานิ้วของคุณไปหนึ่งนิ้ว ดีเลย ถ้าอย่างนั้น คุณจะแพ้เหรอ เป็นไปไม่ได้
可能。
เก่งจริงๆ แค่สะดวกสะดวกก็ทอยได้63ตัว จูเจียชนะแน่นอน เจ้าหนูนี่รออยู่ จะโดนตัดนิ้วนะ63ตัวเลยนะ ของแฟนคุณ นิ้วจะยังมีอยู่ไหม มีบางอย่างจริงๆ ถ้าอยากไม่แพ้ฉัน คุณก็ต้องทอยได้เหมือนกัน แต้ม เชิญเลย
请吧。
นี่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่แปลกใจเลยที่กล้าหาญขนาดนี้ ที่แท้ยังมีแผนสำรองอยู่ ฉันบอกว่าที่นี่ของพวกคุณทำให้คนจำนวนมากเดือดร้อนใช่ไหม ฉันฟังไม่รู้เรื่องที่คุณพูดเลย ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว เปิดเผยคะแนนแล้ว คงไม่ใช่หรอกนะ ไม่กล้าหรอกใช่ไหม คุณคงไม่คิดจริงๆหรอกนะ คุณมั่นใจว่าจะชนะใช่ไหม ถ้าไม่อย่างนั้นล่ะ3ตัว1ของคุณ จะเอาอะไรมาแข่งกับฉัน3ตัว6สู้ น้อยกว่ามาก 15 คะแนน ถ้าคิดแบบนี้ ตัดมือคุณออก ยังติดหนี้ฉันอยู่ 5 นิ้ว ไม่ผิดหวังจริงๆที่เป็นพี่สาวจู ศิลปะการพนันนี่สุดยอดจริงๆ ยังอยากสู้กับพี่สาวจูอยู่เหรอ เด็กคนนี้ยังอ่อนหัดอยู่ ดี ทำได้ดีมาก ถ้าหันกลับไปฉันจะให้รางวัลมากมาย ขอบคุณมากลี่น้อย เซียวเทียน ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่ามันน่ากลัว แบบนี้แหละ อย่าบอกว่าฉันรังแกคุณนัก ยอมแพ้เสียครึ่งหนึ่ง เป็นไงบ้าง ตอนนี้คุณคุกเข่าลง เรียกฉันเลยฉันจะไปที่มือข้างเดียวของคุณ ลี่เทียนซิน คุณกล้าขยับนิ้วของเสี่ยวเทียนไหม ฉันจะไม่ทำแน่นอน จะปล่อยคุณ คุณขอร้องฉันสิ แสดงความจริงใจออกมาหน่อย มา คืนนี้มานั่งเป็นเพื่อนฉันหน่อย วิปริต ฉันจะปล่อยคุณ ไปกับคนรักน้อย เป็นไงบ้าง ลี่เทียนซิน อย่าขยับอี้อี้ อี้อี้ เธออย่ากลัว คนที่แพ้ อาจจะไม่ใช่ฉัน มาถึงจุดนี้แล้ว ยังจะดื้ออยู่ เปิดลูกเต๋าของเธอออก เขาทำอะไรลงไปกันแน่ ทำไมฉันถึงรู้สึกไม่ถึงการเปลี่ยนแปลงในลูกเต๋า เซียวเทียน เธอกล้าทำการโกงไหม ฉันไม่ได้ทำเลยนะ เธอสามารถไปตรวจสอบเองได้ ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ถึงแม้ว่าวิธีการของเธอจะเก่งในการโกง ไม่ถูกเราจับได้ แต่ในรอบนี้ เธอได้แค่เสมอเท่านั้น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ก็ไม่สามารถชนะได้ ใครพูดว่า ฉันชนะไม่ได้ นี่มันเป็นไปได้ยังไง เธอทำอะไรลงไปกันแน่ 6 3 ตัว และ 1 3 ตัว คะแนนของเขาสูงกว่าจูเจีย ทั้งคู่ มาจากไหนถึงมีลูกเต๋า2ชุด เธอลองดูให้ดี ลูกเต๋าชัดเจนว่าบางลง น่าจะมาจากถูกตัดกลาง ทำให้เกิดลูกเต๋า2ชุด ผลของลูกเต๋า ตอนนี้คงได้รู้ผลแพ้ชนะแล้วใช่ไหม แต่เธอละเมิดกฎ ฉันไม่จำได้ มีกฎอะไรบ้าง ดี ถ้าเธอไม่พอใจ ฉันสามารถให้เธอเขย่าอีกครั้ง หรือเธอก็ใช้วิธีของฉันก็ได้เหล่าชีเสี่ยวเทียน นี่คือสิ่งที่คุณพูด รออะไรอยู่ รีบเขย่าเธอ ลี่เทียนซิง ฉันทำไม่ได้ วิธีการแบบนี้ของเขา ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ขยะ เหล่าชีเสี่ยวเทียน รอบนี้ถือว่าคุณชนะ แต่คุณอย่าหลงระเริงเกินไป ยังมีอีก3รอบ ไม่ว่าพวกคุณจะมีวิธีการอะไรอีก ฉันจะเล่นจนจบ รอบนี้ เรามาเล่นโป๊กเกอร์กันเถอะ งั้นมาลองแบบที่ง่ายที่สุด จั่วไพ่ เดี๋ยวก่อน คุณสับไพ่ฉันไม่ค่อยสบายใจ แล้วคุณอยากทำยังไง งั้นลองแบบนี้ คุณและฉันจะปาไพ่ขึ้นไปในอากาศ เราจะปิดตาทั้งหมด จากไพ่ที่ตกลงมา เลือก3ใบแบบตาบอด ดี งั้นก็เป็นไปตามที่คุณต้องการ เหล่าชีเสี่ยวเทียนทำไมถึงกลายเป็นเก่งขนาดนี้ ยังคิดว่าคุณจะเก่งขนาดไหน ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แบบนั้นเหล่าชีเสี่ยวเทียน ครั้งนี้คุณแพ้อย่างแน่นอน ตอนนี้พูดถึงการชนะหรือแพ้ ยังเร็วเกินไป คุณยังดื้ออยู่ไพ่ที่ฉันได้มา แต่เป็นไพ่ที่ใหญ่ที่สุด คุณจะชนะฉันได้อย่างไร เอ3ใบไพ่ที่ใหญ่ที่สุดนะ ไพ่ของคุณเป็นความตั้งใจของฉันที่ให้เธอหยิบมันขึ้นมา เอ3ใบ3ใบ นี่เป็นไปไม่ได้เลย